ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่แปลงต้นแบบการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยโรงงานหมู่ที่ 5 ตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ นายชุมพิษ เดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดงานวันเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยโรงงาน ตามโครงการส่งเสริมการผลิต และพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร กิจกรรมหลักนำร่อง เพิ่มผลผลิตอ้อยด้วยนวัตกรรมของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 งบกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 โดยมีนายคมกฤษ อุทโก เกษตรจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและเกษตรกรชาวไร่อ้อยเข้าร่วมงาน ทั้งนี้นายชุมพิษ เดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้มอบพันธุ์อ้อยโรงงานจากแปลงเรียนรู้ให้กลุ่มเกษตรกรในโครงการ ได้แก่กลุ่มแปลงใหญ่จำนวน 5 ราย พร้อมทั้งเยี่ยมชมแปลงอ้อยที่ทำการเก็บเกี่ยว โดยมีการคีบผลผลิตอ้อยใส่รถบรรทุก เพื่อนำไปชั่งน้ำหนัก เยี่ยมชมการสาธิตการอัดใบอ้อย เพื่อลดการเผาในพื้นที่ปลูกอ้อย การจัดงานวันเก็บเกี่ยววัดผลผลิตอ้อยโรงงาน ตามโครงการส่งเสริมการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร กิจกรรมหลักนำร่องเพิ่มผลผลิตอ้อยด้วยนวัตกรรมของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นการวัดผลผลิตอ้อยโรงงานตามตัวชี้วัดของโครงการ โดยผลผลิตเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 10 จากผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 8.09 ตันต่อไร่ของจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งโครงการนี้เป็นดำริของผู้ว่าราชการจังหวัด ในเรื่องการพัฒนาผลิตอ้อยโรงงานในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยจะต้องมีการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตด้วยนวัตกรรม สำหรับการจัดงานวันเก็บเกี่ยววัดผลผลิตอ้อยโรงงาน ตามโครงการส่งเสริมการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อวัดผลผลิตอ้อยโรงงานตามตัวชี้วัดของโครงการดังกล่าว และแสดงให้เห็นถึงแปลงต้นแบบการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยโรงงาน โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และการบริหารจัดการแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีหลักคิดในการจัดงาน คือเพื่อเป็นต้นแบบในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยโรงงานด้วยนวัตกรรม โรงเรียนอนุบาลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดพิธีปัจฉิมนิเทศและมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่จบการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีนายสุเมธจงใจมั่น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองไผ่เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 ประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งสิ้น 100 คน และภายในงานได้มีการมอบทุนการศึกษารักถิ่นเกิดให้กับนักเรียนที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 8 คน เพื่อเป็นกำลังใจให้นักเรียนได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ขณะที่บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างอบอุ่น เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ โดยมีการจัดคอนเทนต์ถ่ายธรรมดาโลกไม่จำ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงาน โดยนักเรียนได้ร่วมถ่ายภาพกับผู้อำนวยการและคณะครูในท่าทางต่างๆ เพื่อสร้างความประทับใจและเก็บเป็นความทรงจำร่วมกัน ด้านนางทิติชยาเสสิพัชรพงศ์ผู้แทนครู กล่าวรายงานถึงความมุ่งมั่นของคณะครูในการมอบความรู้และประสบการณ์ให้กับนักเรียน ตลอดปีการศึกษา 2567 เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการศึกษา และการดำเนินชีวิตในอนาคต สำหรับกิจกรรมปัจฉิมนิเทศในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการส่งมอบวุฒิบัตร แต่ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียน รวมถึงเป็นโอกาสให้นักเรียนได้ระลึกถึงพระคุณของครู ผู้ปกครองและโรงเรียน อีกทั้งยังเป็นช่วงเวลาแห่งความผูกพันระหว่างนักเรียนและคณะครู ที่ร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆ ก่อนก้าวสู่เส้นทางการศึกษาที่สูงขึ้นต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่บริเวณสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติบึงพระชนก ตำบลเกาะเทโพ อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี นายธีรพัฒน์ คัชมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายชรินทร์ชัยยะ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี พันตำรวจเอกประเสริฐบัวขาว รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี นางไพรินทร์นุ้ยปรี ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี และรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดอุทัยธานี ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระประถมบรมมหาชนก จังหวัดอุทัยธานีประจำปี 2568 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระประถมบรมมหาชนก และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ที่จะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายสิทธิชัยเทพภูษา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ทั้งนี้จังหวัดอุทัยธานีได้กำหนดจัดงานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระประถมบรมมหาชนก จังหวัดอุทัยธานี ประจำปี 2568 ในระหว่างวันที่ 1-9 เมษายน รวม 9 วัน 9 คืน ณ สวนน้ำเฉลิมพระเกียรติบึงพระชนก อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี โดยจะมีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียง เทิดพระเกียรติสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ปฐมบทต้นราชวงศ์จักรี การแสดงเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ประจำปี 2568 รวมทั้งการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง 4 ประเภท เยาวชน ผู้นำสตรี ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ชิมช็อปสินค้าเด่นของจังหวัดอุทัยธานี และชมฟรีการแสดงลิเกและมินิคอนเสิร์ต จากศิลปินนักร้องชื่อดังตลอดทั้ง 9 วัน 9 คืน เมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถยนต์เก๋งชนท้ายรถเครนขุดเจาะเสาไฟฟ้า และมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ บนถนนสายบุงกระเซอ บ้านบุงกระเซอ หมู่ที่ 5 ตำบลน้ำรอบ อำเภอลานสัก จากการลงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งสีบรอนซ์ทอง สภาพด้านหน้าและข้างซ้ายพังยับเยิน กระจกรถด้านหน้าแตก ใกล้กันพบรถเครนขุดเจาะเสาไฟฟ้าของเอกชนอุทัยธานี อยู่ในสภาพถูกชนที่ท้ายรถ และพบมีพระสงฆ์มรณภาพติดอยู่ในรถเก๋ง บริเวณเบาะนั่งหลังคนขับหนึ่งรูป คือพระจิรพล รุทธการ อายุ 27 ปี และมีพระสงฆ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองรูป ฆราวาสชายอีกหนึ่งราย จึงได้ประสานไปยังกู้ภัยอุทัยธานีจุดลานสักและหนองฉาง เพื่อเร่งนำอุปกรณ์เครื่องมือตัดถ่าง นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากตัวรถ และนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลลานสัก เบื้องต้นทราบว่ารถเก๋งเป็นพระวัดหนึ่งที่จังหวัดชัยนาทที่เดินทางมาทำธุระที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีและกำลังเดินทางกลับวัดก่อนจะมาเกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถเครนขุดเจาะเสาไฟฟ้าที่จอดอยู่ริมถนน ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของพระที่ขับรถเก๋งเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศ ผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทย มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ใบสั่งไม่จ่ายหรอก ทำเป็นส่งใบเตือนมาให้ไปจ่ายค่าปรับ ก็ได้แค่เตือนปะที่ผ่านมาไม่เคยจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เป็นสิครับ พี่จ่าจิ๊บขอเตือนว่า ต่อไปนี้ถ้าใครมีใบสั่งค้างจ่าย แม้แต่ใบเดียว ตอนไปต่อภาษีประจำปี คุณจะไม่ได้ป้ายภาษี
ก็แล้วไงอ่ะ ก็แค่ไม่มีป้ายภาษีประจำปี ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อย ก็ยังขับรถได้ปกตินี่
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายก็จริง แต่ทุกๆ ครั้งที่นำรถที่ไม่มีป้ายภาษีมาขับ มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทต่อครั้ง และถูกตัดคะแนนความประพฤติอีก 1 คะแนนต่อครั้งเลยนะครับ
จริงเหรอ เราจะทำไงดีอ่ะทีนี้ ได้ใบสั่งมากี่ใบฉีกทิ้งหมดเลย พี่จ่าจิ๊บ มีวิธีดูใบสั่งค้างไหมคะ
มีครับ พี่จ่าจิ๊บมีให้ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกเว็บ e-ticket สามารถดูใบสั่งค้างจ่ายได้ ช่องทางที่ 2 แอปพลิเคชันขับดี สามารถดูใบสั่งค้างจ่าย และดูคะแนนความประพฤติของตัวเองได้ด้วย และช่องทางที่ 3 ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ หรือ คีออส ในกรณีที่ไม่มีใบสั่งค้างจ่าย สามารถชำระภาษีประจำปี แล้วรับป้ายภาษีตัวจริงได้เลยทันที
แต่ใบสั่งค้างเยอะขนาดเนี้ย จะจ่ายค่าปรับยังไงไหว
ทำไมถึงได้มีใบสั่งค้างเยอะขนาดนี้
ก็ผมไม่เคยจ่ายค่าปรับเลยนะสิ เราจะทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆนะ พี่จ่าจิ๊บมีทางออก แค่จ่ายค่าปรับทั้งหมด พร้อมจ่ายภาษีประจำปีกับนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก ในขณะที่ไปต่อภาษีประจำปี ก็สามารถรับป้ายภาษีได้เลยทันที
แต่ถ้ามีใบสั่งค้างจ่ายเยอะขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าปรับทั้งหมด ก็จ่ายภาษีประจำปีอย่างเดียวก่อน เพื่อรับป้ายภาษีชั่วคราว ใช้แทนป้ายภาษีตัวจริงได้เป็นเวลา 30 วันเท่านั้น และหลังจากที่ชำระค่าปรับทั้งหมดแล้ว ให้กลับมาขอป้ายภาษีอีกครั้ง
เอ๊ะ แต่พี่จ๋าจิ๊บมีช่องทางการจ่ายค่าปรับง่ายๆไหมคะ
มีครับ ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สถานีตำรวจทุกแห่ง ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขา ทั้งผ่านระบบออนไลน์และธนาณัติชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการที่มีสัญลักษณ์ PTM เช่น Family Mart Top Supermarket ไทยวัสดุ จุดชำระเงินในเครือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการชำระผ่านแอปกรุงไทย Next เว็บไซต์ e-ticket แอปขับดี ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม สบายใจได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็ง่ายดีนี่ แต่ถ้าไม่อยากปวดหัว รักษากฎจราจรดีกว่านะคะ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล